ติดเออสมน้ำหน้าไอ้ควาย สมน้ำหน้า <laughs> ขอหัวเราะดังๆได้ไหม <laughs> พี่หมอ พี่หมอเปิดกล้องดิ <laughs> ดูดิ ดูดิ แซงซ้ายไงโดนรถเทรลเลอร์ปิดไงแล้วมันก็แซงขึ้นไปแล้วไง แซงยังจะแซงลงไปขึ้นไม่ได้สมน้ำหน้า <laughs> ติดเออสมน้ำหน้าไอ้ควาย สมน้ำหน้า <laughs> ขอหัวเราะดังๆได้ไหม <laughs> พี่หมอ พี่หมอเปิดกล้องดิ <laughs> ดูดิ ดูดิ แซงซ้ายไงโดนรถเทรลเลอร์ปิดไงแล้วมันก็แซงขึ้นไปแล้วไง แซงยังจะแซงลงไปขึ้นไม่ได้สมน้ำหน้า <laughs>